สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีหลังในปี 2567 นี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพรวมโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานและมีโอกาสที่จะได้ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศซึ่งถ้าหากชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นใครก็แล้วแต่ที่ได้ทำงานทางด้านที่เกี่ยวพันกับในเรื่องแบบนี้มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองมากเป็นพิเศษเลยนะครับเราจะมาดูในเรื่องของตัวตนวาสนาในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีมิถุนกันก่อนนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้ไพ่พระเกศมงคลย่อมแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้วาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตการทำงานมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหรือเปลี่ยนหน้าที่การงานซึ่งจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยในเมื่อยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนชาวลัคนาราศีมิถุนและก็มีจังหวะดีๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงให้พ้นสภาวะจากเดิมนั้นที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกดีนักการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นต้องบอกว่าจะช่วยส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีความมั่นคงมีความแข็งแรงและมีอนาคตในสิ่งที่ตัวคุณนั้นเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องของเงินทองต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้พระพิฆเนศทรงหนูมีโอกาสที่จะได้หาเงินหาทองในหลายๆช่องทางเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับชอบประเภทหาโอกาสที่จะหาเงินหาทองในหลายๆรูปแบบหรือในหลายๆช่องทางที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีรายรับได้ช่องทางที่หลากหลายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีหลายหน้าที่การงานที่สามารถทำได้อยู่นั่นเองนะครับจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะมีโอกาสได้เงินได้ทองในหลายๆช่องทางที่เกิดขึ้นกับชีวิตในช่วงครึ่งปีหลังนี้ซึ่งจะเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดชาวลัคนาราศีมิถุนก็อย่าเพิ่งประมาทไปเพราะช่วงนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการติดต่อการเจรจาอาจจะมีคนที่ค่อนข้างที่จะไม่รักษาคำพูดหรือหักหลังคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้ไพ่พระอสุริลาหูบ่งบอกได้ว่าการติดต่อการเจรจาหรือแม้กระทั่งคู่ค้า หรือหุ้นส่วนใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยซื่อตรงหรือซื่อสัตย์กับคุณสักเท่าไหร่นัก ฉะนั้นเนี่ยการตกลงการมีหุ้นส่วนการเจรจา หรือมีคู่ partner ใหม่ๆ อันนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงจะมีการเสียเงินเสียทองไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถในช่วงครึ่งปีหลังนี้มากอยู่เหมือนกัน ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นระมัดระวังอย่าประมาท อย่าใจร้อนในการขับรถขับลานะครับ ดูแลบ้านช่องฟืนไฟให้ดีไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเสียหายได้เช่นเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการผ่าตัดในช่วงครึ่งปีหลังนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลรักษาสุขภาพเช่นเดียวกัน ก็อยากจะให้ดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายหลับให้เพียงพอ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างจากโรคห่างจากภัยมากขึ้น ซึ่งก็จะช่วยให้ความเสียหายในเรื่องนี้ลดน้อยเบาบางลงไปได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของเพื่อนฝูงญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยญาติมิตรพี่น้องยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างดี หากชาวลัคนาราศีมิถุนขอความช่วยเหลือเอ่ยปากกับญาติมิตรพี่น้องหรือกับเพื่อน ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็จะได้รับความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนคนใดก็แล้วแต่พูดจากับคนใกล้ชิด ขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน หรือให้โอกาสกับชาวลัคนาราศีมิถุน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้ไพ่เทพพุทธบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้อาจจะมีการเดินทาง อาจจะมีการทำเป้าหมายใหม่ๆ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้คิดหรือวางเอาไว้ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ค่อนข้างที่จะต้องใช้วาจาให้ดี หากช่วงนี้ในช่วงครึ่งปีหลังชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นพูดจาดีพูดจามีเหตุผลพูดจาแบบรอบคอบ โอกาสที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบตัว ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนเป็นพิเศษอย่างมากๆเลยทีเดียว ในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางไปกับบุตรหลานบริวาร อาจจะมีการเปลี่ยนรถเปลี่ยนยานพาหนะในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าโยกย้ายงานการเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือโอกาสใหม่ๆในช่วงจังหวะเวลานี้มากพอสมควรเช่นเดียวกัน ปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการที่คุณนั้นอาจจะไม่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้รอบคอบ หรือค่อนข้างปล่อยตัวตามสบายไป ไม่กระตือรือร้น ไม่เข้มงวดหรือมีวินัยกับตัวเอง หรือตัวเองนั้นที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยเบื่อหน่าย และไม่ปลุกไฟในตัวเองขึ้นมา ปัญหาเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคขวากหนามที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะทำร้ายตัวเองมากอยู่พอสมควรเช่นเดียวกันเนื่องมาจากว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้ไพ่พระพิฆเนศซึ่งอยู่ตกอยู่ในตำแหน่งศัตรูอุปสรรคนั้นความจริงแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนควรจะมีโอกาสที่ดีๆควรจะมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จแต่ด้วยความเหนื่อยหน่ายด้วยความเป็นตัวของตัวเองด้วยความที่ไม่เอาจริงเอาจังด้วยความที่โลเลของตัวเองอาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆขอให้คุณมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความขยันกับสิ่งที่ทำให้มากพอสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเกื้อหนุนให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงปลายปีและปีหน้าอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนคนใดที่รักครอบครัวรักคู่รักมีความอบอุ่นให้กับครอบครัวของตนเองบ่งบอกได้เลยว่าในช่วงนี้คู่ของคุณนั้นจะเกื้อหนุนสนับสนุนหรือคุณหากทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองของคุณงานอะไรก็แล้วแต่ร่วมไม้ร่วมมือจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นทวีคูณเช่นเดียวกันแต่ก็อย่างไรก็ดีอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าเครียดหรืออย่าวิตกมากจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นต้องปวดหัวหรือเสียสุขภาพหรือไม่ได้หลับไม่ได้นอนพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะมีผลกับการที่คุณนั้นจะต้องทำงานทำการในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้เช่นเดียวกันในช่วงจังหวะเวลานี้ความรักความสมหวังของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่พระรามกับนางสีดาหากคุณทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับความคิดเห็นที่อยู่ในทิศทางเดียวกับคู่ของคุณนั้นจะมีโอกาสที่ได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนและประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายทีเดียวเพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากคุณไปทำกับคนอื่นมีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายหรือมีโอกาสที่จะโดนหักหลังไม่ซื่อสัตย์กับคนภายนอกก็อาจเป็นไปได้ดังนั้นในช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณระมัดระวังให้มากพอทำกับคนใกล้ชิดทำกับคู่ครองของคุณจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองนะครับในส่วนของการงานและอาชีพในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนคนใดที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับในเรื่องของวงการราชการจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากเป็นพิเศษนะครับแต่สำหรับคนที่ทำงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังหางานอยู่ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะโลเลลังเลเกี่ยวกับในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะโยกย้ายงานอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าคุณจะพิจารณาและรอบคอบเกี่ยวกับในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่าเนิ่นนานหรือช้าจนเกินไปลงมือทำให้เต็มที่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเองมากกว่าแต่คุณนั้นก็ยังมีความกังวลใจจึงอยากจะบอกว่าขอให้คุณพักความกังวลใจ หรือความไม่แน่ใจหรือความลังเลใจของคุณเอาไว้ก่อนขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้รับรองได้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำนั้นจะส่งผลให้กับตัวคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนและจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างดีโดยเฉพาะได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรมจะบ่งบอกว่าหากคุณนั้นตัดสินใจด้วยความรอบคอบและลงมือทำได้อย่างแน่วแน่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวแถมยังไม่ประมาทตัดสินใจเร็วจนเกินไปอาจจะเกิดความผิดพลาดได้คุณนั้นได้ใคร่ครวญได้ใช้เวลาในการคิดและไตร่ตรองมากพอสมควรอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจหรือทำในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่นั่นเองสำหรับลาภยศชื่อเสียงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับตัวชาวลัคนาราศีมิถุนในครึ่งปีหลังนี้ต้องบอกว่าความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ามันมาจากตัวคุณเองแต่คุณนั้นจะต้องปกครองบริวารให้ดีไม่ให้ลูกน้องของคุณหรือบริวารของคุณนั้นอยู่นอกกรอบหรือไม่เชื่อฟังคุณเพราะไม่อย่างนั้นแล้วการที่คุณปล่อยปละละเลยหรือไม่ใส่ใจอาจจะเกิดสิ่งที่รั่วไหลหรือพลาดโอกาสที่จะทำงานกันเป็นทีมโอกาสที่จะสามารถที่จะขยับขยายให้โตขึ้นได้มันจะเสียเวลาและเสียโอกาสโดยเปล่าๆแต่เชื่อได้ว่าไม่ว่าลูกน้องจะเกเรขนาดไหนหรือมีปัญหาอุปสรรคประมาณไหนเกี่ยวกับในเรื่องของคนหรือในองค์กรหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณในเรื่องของการงานหรือชีวิตตัวคุณนั้นหากมีการปรับความเข้าใจพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเชื่อได้ว่าคุณยังสามารถที่จะเอาอยู่และปกครองอยู่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมิถุนในครึ่งปีหลังนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณจะเป็นคนที่วิ่งวุ่นหางานในหลายๆช่องทางคุณจะเป็นคนที่พยายามไม่อยู่นิ่งพยายามหาโอกาสให้กับตัวเองและขอให้คุณนั้นลงมือทำกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและไม่กระตกกระตากจนเกินไประมัดระวังในสิ่งที่ควรจะระมัดระวังอย่าเชื่อใจใครง่ายๆแต่ถ้าหากว่าคุณทำงานเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคู่ครองของคุณนั้นจะถือได้ว่าคุณมีโอกาสที่ดีเป็นพิเศษดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้จังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนที่จับได้ไพ่หนุมานนั้นบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักหรืออาจจะทำงานในหลายรูปแบบสักหน่อยแต่สิ่งที่จะได้ตอบรับกลับมาก็คือในเรื่องของโชคลาภเงินทองซึ่งคุณนั้นพึงพออกพอใจได้อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่ารอจังหวะที่จะทำให้คุณนั้นโด่งดังหรือประสบความสำเร็จมากขึ้นไปกว่านี้นั่นก็คือในช่วงกลางปีหน้าอย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในครึ่งปีหลัง 2567 นี้ครับ